ในวันช้างไทยนะคะ ไปติดตามเรื่องราวของช้างในแวดวงบันเทิงกันบ้างค่ะ กับช้างสาวที่มากความสามารถนะคะ แล้วก็เป็นดาราใหญ่ในฮอลลีวูดและเล่นภาพยนตร์มาแล้วหลายเรื่องค่ะ ติดตามจากไทยบันเทิงในคืนนี้ค่ะ
ผลงานการแสดงชิ้นเอกของช้างที่แสดงร่วมกับโรเบิร์ตแพตตินสันและริทวิเทอร์สปูนในภาพยนตร์เรื่อง Water for Elephants ทำให้เห็นถึงความสามารถจากประสบการณ์การแสดงกว่า 20 ปี ของช้างสาวสายพันธุ์เอเชียที่ชื่อไทย ซึ่งได้รับการฝึกจากบริษัทฝึกช้างเพื่อการแสดงในแคลิฟอร์เนีย แม้ได้การรับรองจากองค์กรพิทักษ์สัตว์ในสหรัฐว่าไทยและเพื่อนช้างอีก 4 เชือกมีความเป็นอยู่ดี แต่ก็ยังมีภาพวิดีโอที่ออกมาว่าไทยเคยถูกฝึกอย่างโหดร้าย โดยการช็อตไฟฟ้าและถูกเลื่อยงาทิ้งทำให้บริษัทเจ้าของไทยต้องออกมาตอบโต้ว่าเป็นภาพเก่า ก่อนที่บริษัทจะรับช้างเชือกนี้มาเลี้ยง การใช้วิธีรุนแรงในการฝึกสัตว์เพื่อให้ได้การแสดงตามที่ต้องการ เป็นประเด็นสำคัญที่มักถูกตั้งคำถามในวงการภาพยนตร์ โดยในปัจจุบันมีเทคนิคพิเศษมากมายมาช่วยในฉากที่สัตว์ถูกกระทำทารุณ แทนการให้ดาราสัตว์มาแสดงจริง รวบรวมพระเครื่องเสริมสิริมงคลหลากหลายรุ่นกว่า 1,000 ภาพจากโลกออนไลน์ มาทำซ้ำและจัดเรียงซ้อนกันบนภาพขนาดใหญ่ สะท้อนความเชื่อและศรัทธาต่อวัตถุมงคลของคนไทยที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย จากเครื่องเตือนสติที่มีคุณค่าทางจิตใจ กลับกลายเป็นวัตถุที่ถูกผลิตซ้ำจำนวนมากและมีมูลค่าทางการตลาด กว่า 2 ปีที่สนใจในแวดวงพระเครื่องทำให้ประทีปสุธาทองไทยเฝ้าสังเกตปรากฏการณ์ทางสังคมนี้อย่างใกล้ชิด และนำมาเสียดสีผ่านนิทรรศการ Holy Production ชอบเงินสด
เพราะในความหมายของโลกตะวันตกการผลิตซ้ำเนี่ยมันเหมือนวิธีการลดทอนความศักดิ์สิทธิ์ให้เหลือน้อยลง แต่ว่าถ้ามามองในส่วนของ วัตถุศักดิ์สิทธิ์หรือว่าพระเครื่องในสังคมไทยเนี่ยเราจะเห็นว่า ความหมายที่เราให้เนี่ยในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ ที่มีต่อวัตถุเนี่ยมันถูกมองได้ต่างออกไป คือเหมือนกับพระทุกองค์ที่เข้าพิธีมีความศักดิ์สิทธิ์ได้เท่ากันหมด ต่างจาก ตัววัตถุทางศิลปะที่เป็นต้นฉบับในแบบโลกตะวันตกเขามองว่าของที่ถูกผลิตซ้ำเนี่ยมันมีค่าน้อยกว่า
ร่วมสำรวจศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนไทยในยุคปัจจุบัน ในนิทรรศการ Holy Production ชอบเงินสด จัดแสดงถึง 7 เมษายนที่ร้อยต้นสนแกลเลอรี่เพลินจิต